เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 แรงที่สุดในเอเชีย บทนำจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ทางอากาศ ในปี 2033 ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการทหารอากาศ เมื่อกองทัพอากาศไทยเปิดตัว เครื่องบินรบยุคอนาคต ที่ได้รับการขนานนามว่า สุดยอดขุมพลังแห่งเอเชีย ด้วยความเร็วทะลุขอบเสียงเทคโนโลยีล่องหนเต็มรูปแบบและระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ในระดับเสี้ยววินาที เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแห่งการต่อสู้ แต่คือสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีของประเทศไทย วิสัยทัศน์แห่งชาติจากผู้ซื้อสู่ผู้สร้าง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยมักต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศในการจัดหาอาวุธ แต่เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ 2030 วิสัยทัศน์ใหม่ของกองทัพอากาศได้เปลี่ยนแนวทางอย่างสิ้นเชิงจากผู้ซื้อสู่ผู้สร้าง โครงการเครื่องบินรบไทย 2033 เกิดจากความร่วมมือระหว่างนักวิศวกรไทยมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์การบินและสถาบันป้องกันประเทศ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการร่วมพัฒนาในอดีตอย่างไกรเพลินและ FA-50 แต่ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกระดับ สมรรถนะความเร็วเหนือเสียงและระบบ AI เต็มรูปแบบ เครื่องบินรบไทย 2033 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมอก 2.6 หรือประมาณ 3,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์คู่แบบไฮบริด Passenger ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตรจากเอเชีย ระบบควบคุมการบินถูกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI Combat Core ที่สามารถวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ประเมินเส้นทางการหลบหลีกและคำนวณจุดโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสถานการณ์ที่นักบินไม่สามารถตอบสนองได้ทัน นอกจากนี้เครื่องบินยังมีระบบเรดาร์แบบ Quantum Stealth Sensor ที่สามารถตรวจจับวัตถุได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอย่างรุนแรง ดีไซน์ ความล้ำยุคที่ผสมผสานศิลปะและวิศวกรรม รูปลักษณ์ของเครื่องบินรบไทย 2033 เป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์ล่องหนและความงามแบบไทยสมัยใหม่ ตัวเครื่องใช้วัสดุนาโนคาร์บอนผสมเซรามิก ซึ่งเบาแต่แข็งแรงกว่าวัสดุโลหะทั่วไปถึง 3 เท่า โครงสร้างภายในถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่ายลดต้นทุนการซ่อมบำรุงในระยะยาว ส่วนห้องนักบินเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบใช้จอแสดงผลแบบฮอโลกราฟิก 360 องศา และระบบควบคุมด้วยการเคลื่อนไหวของมือ Gesture Control อาวุธและระบบการรบครบทุกมิติในหนึ่งเดียว อาวุธหลักของเครื่องบินรบรุ่นนี้คือขีปนาวุธอัจฉริยะ เฟไทย 7 ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและภาคพื้นดินในระยะไกลกว่า 250 กิโลเมตร ยังมีระบบป้องกันตนเองแบบ Active Defense Shield ที่สามารถยิงสัญญาณรบกวนหรือปล่อยโดรนขนาดเล็กออกมาเบี่ยงเบนขีปนาวุธศัตรูโดยอัตโนมัติ ที่พิเศษไปกว่านั้นคือโหมดไร้นักบิน Unmanned Combat Mode ซึ่งสามารถสั่งการจากศูนย์ควบคุมบนพื้นดินได้ทันทีเปลี่ยนเครื่องบินให้เป็นโดรนรบที่สามารถทำภารกิจเสี่ยงสูงได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบิน บทบาทในภูมิภาค พลังใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปิดตัวเครื่องบินรบไทย 2033 ไม่ได้เป็นเพียงก้าวสำคัญของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศต่างๆ เริ่มจับตามองถึงศักยภาพของไทยในฐานะศูนย์กลางเทคโนโลยีการบินทหารแห่งใหม่ หลายประเทศในอาเซียนได้แสดงความสนใจที่จะร่วมมือพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันเพื่อสร้างภูมิภาคที่มีความมั่นคงและสามารถปกป้องตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาชาติมหาอำนาจจากภายนอก แรงบันดาลใจจากความฝันสู่ความจริง เครื่องบินรบไทย 2033 คือผลลัพธ์ของความพยายามยาวนานกว่า 15 ปีจากแนวคิดที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้สู่ความจริงที่สามารถจับต้องได้ในวันนี้ โครงการนี้ไม่เพียงแต่สร้างขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ให้กล้าฝันและเชื่อมั่นในพลังของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไทย ปิดท้ายอนาคตที่รออยู่บนท้องฟ้า ขณะที่เครื่องบินรบไทย 2033 ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มันไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางทหาร แต่คือการประกาศต่อโลกว่า ประเทศไทยพร้อมจะก้าวสู่อนาคตแห่งนวัตกรรม ไม่แน่ว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเราอาจได้เห็นเครื่องบินรบไทยรุ่นต่อไปที่ไม่เพียงบินเร็วกว่าเสียง แต่สามารถบินข้ามขอบฟ้าแห่งจินตนาการ นี่คือ พลังใหม่ของไทยที่แรงที่สุดในเอเชีย